อืม มาจ้ามื้อนี้แม่เจี๊ยบพามากิน บักขามน้อย กับปลาร้าสับ อืม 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 แจ่วบอง อืม บักขามน้อย อ่อนอ่อน อืม น้องชายเอามาให้ เพื่ออยากมันว่ะ อยากอยู่เด้จ้ะ บ่ได้ตำ จิ้มกับปลาร้า อืม ขามอ่อน สมอยู่เด้จ้ะ อืม คุยกับปลาแดก อืม อืม มาเลยจ้ะ ไผอยากบักส้ม อืม อืม คุย อืม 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 ปลาร้าสับ อืม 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 มะขามอ่อน มาเด้อจ้ามาเด้อจ้า อืม ไผมาคลิปบ้านๆแบบนี้ฝากกดติดตามแม่เจี๊ยบตำยำตามแม่ในเด้อจ้า ขอบคุณทุกการรับชม อืม